เปิดไง
เปิดแล้วเหรอ
เปิดแล้วให้พูดชื่อรายการก่อน
สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่กับรายการศูนย์บรรเทาทุกข์ศิลป์
ลาลานะวันนี้
นะไอ้เหี้ยเอ้ยทำงานหนักไงเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยมากเลย
นี่อะไรนี่คืออะไร
โอ้โหถือขนาดนี้ออฟฟิศซินโดรม
ถือที่อะไรครับเนี่ยคือครั้งที่แล้วมึง
ที่นวดหลัง
มึงก็ถืออะไรขวดน้ำตาลสด
อ้าวครั้งที่แล้วขวดน้ำตาลสดทุกคนอาจจะสงสัยมันคือที่อะไรมันจะถือทำที่อะไรเขาเรียกว่าสปอนเซอร์ทิป
อ่า ขยายความคำว่าสปอนเซอร์ทิป
ก็คือเป็นลูกค้าที่ยังไม่ใช่ลูกค้า
อ๋อ
รอลูกค้าเข้าอ่า
รอเข้า รอเข้า
ถ้าสมมุติลูกค้าเข้าเนี่ยผมก็จะพูดว่าที่นวด
อ๋อ คือขายต้นคลิปนะ
อ่าขายต้นคลิปเลย
เนื้อยังไม่เข้าขายก่อนเลย
เออเป็นไงทางใหม่
เอาใจสุดๆเอาใจสุด
นะสุดๆสุดๆสุดๆวันนี้นะครับผมเราอยู่กับหัวข้อเพื่อนร่วมงานแบบไหนไม่น่าคบ อืมถูกปะวะ
เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องเจอ
อืม
ไม่เราไม่มีทางไปเจอเพื่อนที่ดีที่สุดเข้าแกมที่สุดในที่ทำงานที่เรา
ถูก
อ่ายกเว้นแบบ
ร้อยพ่อพันแม่อืม
เรียนจบมาต้องยกกองมาทำด้วยกันเออคือ่ต้องเจอสังคมใหม่อยู่แล้ว
อา อ่ะประสบการณ์คุณประสบการณ์คุณเป็นไงบ้าง
อ่าโอเค ผมเคยเจออันนี้ออฟฟิศเก่านะ
อ่า
มันมันมันไม่ใช่เรื่องใหญ่อ่ะคือแบบก็ซื้อขนมมา
อืม อืม
กินอะไรเงี้ย
โอ้ยเรื่องของกินนี่
แล้วก็แบบ ด้วยด้วยความที่แบบเหมือนเหมือนเขาคิดว่าเราสนิทกันมากพอแล้วมั้งก็หยิบกิน
เอาหยิบเลย
แต่บางบางทีก็ไม่ไม่ได้งกไม่ได้ห่วงอะไรนะแต่เราก็รู้สึกว่ามันต้องมีเส้นกั้นความแบบให้เกียรติหนึ่ง
เออ เอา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 แต่พอดีเอออยู่ๆจะจะจ้วงเลยมันก็ดูแบบไม่มีมารยาทนิดนึงอะไรอย่างงี้บอกเอ้ยกินได้ไหมอ่าอะไรอย่างงี้
เออไม่ใช่แบบ เออ เออประมาณนั้น เออก็ก็ยังรู้สึกว่าถามว่าคบได้ไหมมันก็คบได้แหละแต่บางทีก็ต้องแบบ
เออ มีเส้นนิดนึง
บอกเขายังไงดี
ของผมน่าจะเป็นคนที่ เห็นแก่ตัวมากกว่า
เห็นกับตัวกว้างมากนะเรื่องไหน
ใช่ ใช่อาจจะเป็นเรื่องการที่ค่อนข้างเกี่ยงงานอะไรพวกเนี้ย
เกี่ยงงานนะ
คือแบบอารมณ์เหมือนเป็นรุ่นพี่หรือว่าเป็นอะไรอย่างเงี้ยคือแบบอ่ามีเขาเรียกว่าอะไรประสบการณ์มากกว่าอ่า
เขาก็จะมีความ
อาจจะแบบว่ารู้สึกว่าแบบไม่อยากทำอ่ะก็ไม่อยากทำมาทำไมอ่ะสุดท้ายเราก็ในที่ประชุมเราก็ต้องเป็นคนรับงานนั้นมาทำนะครับผมทั้งที่ย้ำว่าทั้งที่กูเด็กกว่า
มึงจะรับเงินเดือนไปทำไมวะ
นั่นน่ะสิลองนึกภาพนะว่าเรามี
เออ
edit อยู่ทั้งหมดแบบสามคนอย่างเงี้ย
เขาเป็นเฮดหรือเปล่า
ไม่เป็น head ด้วยคือเป็น edit มือสองมือหนึ่งคือมีงานติดอยู่แล้วแล้วบอกว่าถ้าสมมติเป็นงานลักษณะของแบบว่างานใหญ่สเกลของออฟฟิศเนี่ยก็ต้องเป็นมือสองรับถูกป่ะ
อ๋อ
ซึ่งกูเป็นมือสามแล้วกูก็เป็นกราฟิกกูไม่ใช่ตัดต่อนะเวลานั้น
เออเออเข้าใจเข้าใจ อาเกียง
อ่าแล้วก็คือแบบว่าสุดท้ายทำไมถึงลงมามือสามแต่ก็ดีนะเอาจริงๆนะผมว่าอันเนี้ยแม่งเป็นประสบการณ์เว้ย
ใช่ใช่
เข้าใจป่ะเออมันเป็นประสบการณ์เว้ยเขาไม่รับเขาก็ไม่ได้แต่ว่าเรารับมันก็เป็นประสบการณ์เราไง
อืมก็ชั่วโมงบินเราก็เยอะขึ้นเรื่อยๆงั้นเดี๋ยวเรามาเจอกับห้าคอมเมนต์ที่เราได้เลือกมาว่าเขามีปัญหาอะไรกับเพื่อนร่วมงานครับผม
ถูก คอมเมนต์แรกนะครับผมของคุณธนินโอสถเขาได้กล่าวไว้ว่าผิดแล้วอ่ะไม่รู้จักขอโทษคนเราอ่ะมันผิดกันได้เว้ยแต่ผิดได้อ่ะก็ต้องขอโทษเป็นปะวะไม่ใช่ยังทำหน้าส้นตีนฮะไม่ใช่ยังทำหน้าส้นตีนใส่โอ้ ตอนแรกเข้าใจนึกว่าอ่านผิด
เดือดจัด เดือดจัด
เออนึกว่าอ่านผิดมาคุณคิดเห็นว่าไงบ้าง
โอ้โหพี่เราไม่ขอโทษนี่ใช้กับเพื่อนร่วมงานไม่ได้
เขาเรียกว่ามันเป็นเรื่อง
มันไม่ได้แค่ขนาดนั้นนะคือมันเป็นเรื่อง
เบสิกเลยปะ
เออพื้นฐานการใช้ชีวิตประจำวันอ่ะคุณเดินชนกันบน
แบบอืม
บี ที เอส คุณก็ต้องขอโทษ
อ่าเออโทษครับอะไรอย่างงี้เออมันเป็นเรื่องเบสิกนะ
เออมัน เออมันพื้นฐานของการใช้ชีวิตป่ะ
เออ ใช่
ก็ก็แย่นะแต่ถ้าเกิดว่าอ่ะสมมติว่าถ้าต้องอยู่ร่วมกัน
อืม อืม
ตีตัวออกห่าง
สำหรับกูนะคงแบบว่าเปลี่ยนที่เองไม่ได้อะเปลี่ยนที่กูก็ได้วะ
อ่าอ่าอ่า
นึกออกปะ อ้าวเราเปลี่ยนใครไม่ได้ถูกไหมเราก็เออปรับตัวทำยังไงจะรับมือคนแบบเนี้ยเพื่อให้เราสบายใจที่สุดก็ไม่ต้องเข้า
เออ เออ
<laughs> ก็ไม่ต้องแบบว่าไปเข้าใกล้เขา
เออ
ถ้าจำเป็นทำงานก็ทำงานไปแล้วก็พยายามเขาเรียกว่าอะไรอะ จัดระเบียบงานหรือว่าอะไรต่างๆอะให้มันแบบเกิดปัญหาน้อยที่สุด
ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างอยู่ดีกว่า
อ่าต่างคนต่างอยู่ทำงานเสร็จก็ต่างคนต่างอยู่
เออ แต่งานก็คืองานนะ
งานก็คืองาน
เออมืออาชีพพอ
ใช่
ส่วนเรื่องส่วนตัวเราไม่ยุ่ง
เรื่องส่วนตัวไม่ยุ่งใช่
โอเคครับ
ประมาณนี้
สอง
Comment ที่สองนะครับผมของคุณอ่านอะไรวะ
เป้คิวคันดอน
อ่านั่นแหละอันนั้นแหละ
เป้คิวคอนดอน
เออข้างใต้เนี้ยเออเขาได้กล่าวว่าเพื่อนที่บล็อกเว็บ
โอเค
Pornhub ฮะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อะไรวะไม่บอก
ไม่ไม่ไม่คือคือยังไงคือแบบเปิด Pornhub ในออฟฟิศเงี้ยเหรอ
ไอ้เหี้ยนี่คุณคุณนั่นนะ มันเฮ้ยมันสองสามเดือนที่แล้วมันมันโดนบล็อกไหมเหรอ
เออใช่โดนบล็อกเอ้ยตอนนี้ก็ยังโดนบล็อกอยู่นะ
คนบล็อก แต่คนบล็อกนี่คือข้ามเลย
เออเออเออนั่นแหละเออนั่นแหละเออนั่นแหละแต่ว่านี่คือเขาบล็อกในออฟฟิศไงแสดงว่าเขาอาจจะต้องเป็น ไอ ที support ป่ะอ่ะอะไรลองคิดลองคิดลองคิดใช่ไหมเขาต้องดูแลระบบแบบว่าในออฟฟิศถูกป่ะ
อ๋อ ไอที แล้วมันจะบล็อกทำไมเหี้ยอะไรใครไปสโตกกลางที่ทำงานมัน
เออ เอ้ยแต่ถ้ามองในมุมแบบว่าอ่ะบริษัทมันก็ต้องบล็อกถูกไหมนั่งเปิดสมมติเจ้านายเดินมาลูกค้าเดินมาอย่างเงี้ยเอาทำไงอ่ะ
การช่วยตัวเองมันพื้นฐานของการใช้ชีวิตมนุษย์คุณ
อ่ามึงจะนั่งสาวกันในออฟฟิศเหรอฮะเอาถามจริง
ถ้าอยู่คนเดียวก็ได้
ฮะอ๋อตื่นเต้นเหรอ
ข้ามกันเหรอ
อ่ะไอเดส มีได้ส่วนตัวป่ะมีได้ส่วนตัวอ่ะเดี๋ยวคุยกันตรงนี้
เฮ้ยมันเป็นพื้นฐานการใช้ชีวิตไง
อ่า
แต่ถ้าถึงขนาดไอทีมาบล็อกนี่คือมันต้องมีใครไป
เออเออมันต้องมีใครไปเหนี่ยวกันอยู่ในออฟฟิศแน่นอนอ่า
เออ
Comment ที่สามนะครับผมของคุณทรงพลธนันวัฒนกิจอ่ะ
อ่านผิดขอโทษนะครับ
เขาได้กล่าวไว้ว่าอวดเก่งแต่ไม่รู้จริงโอ้ย
เจอไม่เจอทุกออฟฟิศเลยนะ
เออมันเป็นเรื่องปกติปะก็ที่เราทำไมเราต้องมาคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติวะ
คุณแม่งกับสีไม่ได้อ่ะจะดีเหรอตำแหน่งเท่ากัน
เออ
ตำแหน่งเท่ากัน
แต่ชีชีโบชีเบสนะชีโบชีเบสอะ
เออ เฮ้ยมึงคิดดีกว่าวะ
เอาจริงอะ มันเป็นเรื่องน่ากังวลนะเว้ยว่าแบบมันเป็นเส้นแบ่งระหว่างแบบว่าปรึกษากันกับแบบเอิดใส่กันนะ
เออ
ถูกปะ
เออ
บางครั้งเราก็อาจจะไม่รู้ตัวว่ามันเขาอาจจะเข้าใจว่าเราเอิดใส่เขาหรือเปล่า
เออมันมันมีเส้นบางๆเขาอาจเขาเขาอาจจะหวังดีแนะนำ
เออมันเป็นเส้นบางๆอะ ใช่จากที่เขารู้อ่ะแล้วก็แบบดีเบตคุยกันว่าเฮ้ยมันยังไงยังไงกับอีกคนเขาจะคิดว่าแบบเฮ้ยต้องมาเอิดใส่กูด้วยว่าอะไรเงี้ยถูกปะ
ก็ได้เออ เออเออ แต่ผมว่านะ
อ่าสำหรับคุณ
คนที่อยากแนะนำจริง
อืม
กับคนที่เอิดอะ ผมว่าเรามองออก
อื
เออเรามองออกคือเขาก็มีวิธีคุยเข้าใจปะมันมันอยู่ที่ว่าสนิทกันขนาดไหนเออถ้าสนิทเพื่อนสนิทมันก็จะมีวิธีคุยอ่ะ
ม อืม
เหมือนเราบีบงานกันแล้วก็แบบเฮ้ยเชี่ยตรงนี้แม่งไม่ใช่ว่ะอะไรเงี้ย
เออเออเออ ประสบการณ์อะประสบการณ์มีมีไหมที่เคยเจอ
เออคือถ้าในสังคมที่ทำงานอ่ะ
อืม
คือถ้าเราไม่มั่นใจว่าเอ้ยมันมันมันได้หรือยัง
มันชัวร์ป่าวะเออเออเออ
เราจะพูดกับเพื่อนว่าเฮ้ยปรึกษา
อืม
อันนี้คือขอปรึกษาจากเพื่อนตรงๆ
อืม
อ่ะมันก็จะมันก็จะดิวไม่ไม่ไม่มีความรู้สึกอะไรเกิดขึ้น
อ่า เพราะว่าเราขอแล้ว
เออเราเป็นคนขอไงแต่ถ้าเขามาแนะนำกับเอิญนะ
อืม อยู่ๆอืม
มันก็จะมีมีอยู่สองทางว่าหวังดีกับเรากับหวังดีกับตัวเองหวังดีกับตัวเองคือไอ้เหี้ยกูทำเก่งกับมึงนะมึง
อ๋อ อ่าชิโบชิเบะเออ
เออ เออตอนนี้เราก็ต้องแยกเราแยกออกแล้วแหละว่าใครสนิทพอที่จะแบบมาพูด
อืม อ่ะมันจะเขาเรียกมันจะมีฟิลเตอร์อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะเออมันมีวิธีพูดอยู่ว่าให้มันรู้สึกยังไงอ่ะ
เออ มันมันมีวิธีพูดแหละ เออ ถ้าเป็นคำแนะนำไม่ว่าจะทางไหนนะไม่ว่าจะเพื่อนแนะนำหรือว่ามันมาเออใส่อะ
อืม อืม
พอเราฟังแล้วเราเออมันมันดีต่องานอ่ะก็ก็หยิบไป
เราเขาเรียกว่าเราเก็บเนื้อหาที่ดีไว้แล้วกันเรารู้สึกว่าอันเนี้ยโอเคแต่ว่าไอ้พวกแบบอะไรนะที่มันเป็น
เออ เออ เอออันนั้นเป็นเรื่องของอารมณ์ละว่าเขามีความรู้สึกไงถ้าถ้าเขาเออก็ปล่อยเขาไป
อ่า อืม ก็ช่างแม่งเอาเอาเนื้อหาอย่างเดียว
เออก็เหมือนว่าเราไปดูดความรู้เขาแล้วกันเออ
อ่ะโอเค ถ้าคิดได้อย่างนั้นก็คือดี
เออ
สบายใจได้ Comment ที่สี่นะครับผมของคุณกฤษดาสารพิมลนะครับผมเขาได้กล่าวไว้ว่าเพื่อนร่วมงานประเภทที่ไม่น่าคบแบบที่หนึ่งขายเพื่อนฟ้องนายสองเกี่ยงงานสามปากพูดมือไม่ขยับสี่พวกที่ชอบเลียแข้งเลียขา วงเล็บสงสัยแม่งชาติที่แล้วเป็นหมาแน่เลยโอ้โห
มาเป็นคอมโบเลย
<laughs> นี่คือไล่มาเป็นข้อเลยนะอ่ะถ้าถ้าสมมติตามสามหัวข้อเนี้ยสำหรับผมอะ อย่างน้อยอะสักหนึ่งออฟฟิศมันจะต้องเห็นมีสักอันหนึ่งนะต้องมีสักหนึ่งข้ออะ
ต้องมีเอาเอาเอาข้อแรกก่อนนะเขาพูดอันนี้ก็เหมือนเลี้ยข้างเลขาเจ้านายปะก็แบบเว้ยคนนี้มัน
ผมว่า คุณว่า อ่า เออเฮียเนี่ยมันแอบหลับเออหรือว่าแม่งก็แบบ
เออขยันที่
เนี่ยพี่มันนั่งดู YouTube เนี่ยแม่งเข้ามาแม่งนั่ง
อ่า
YouTube กินข้าวไม่ทำงานพี่อย่างงู้นอย่างนี้ทีมทีม
เออ มองมองทั้งสองมุมนะ
อืม
มุมแรกถ้ามันเป็นความจริงถ้าคุณไม่ทำงานจริงๆแล้วไปฟ้อง
อืม
ก็ไม่ผิดนะแต่ถ้าคุณแบบว่าโอ้กูทำงานแบบเยอะมากแต่แค่กูแบบห้านาทีอย่างเงี้ย
อืม เออ แบบนิดนึง
เอออาบช่องโหว่แล้วทิมเลย
เออ
อ่านี้ก็ก็แย่
มันก็มันก็ไม่ไหวใช่ไหม
เหมือนเหมือนสร้างเครดิตให้ตัวเองอะ
อ่ะใช่
เฮ้ยกูเป็น security ในออฟฟิศใครทำไม่ทำ
เอออ๋อคอยตรวจจับตรวจจับตรวจจับ
เออ โอ้ยมันไม่ได้อ่ะข้อสองข้อสองอะไร
ข้อสองเขาบอกว่าเกี่ยงงานอ้าวเหมือนอันแรกที่กูพูดเลย
อันนี้จะ feel แบบว่าอ่ะสมมติเราได้งานมา
อ่าได้งานมา
แล้วเหมือนอ่ะคุณไปบริหาร
เออ
ถ้าไม่ไหวก็ดึงคนนั้นในทีมมาช่วย
อ่า
อ่ะไปมาถ้าคิดแบบพี่เฮีย
เออ
เฮ้ยเจ้านายสั่งคุณให้ทำงี้
เออเออ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
เออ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 
คือกูเป็นหน้าที่แค่ตรวจงานว่าผ่านไม่ผ่าน
เออ
เอออันนี้ก็แบบ
โห
เกลี่ยงานตัวเองให้คนอื่น
เกี่ยงงานตัวเองอ่ะอันที่สามปากพูดมือไม่ขยับอือหืออาจจะแบบว่าหนักก็พูดด้วยแบบงานการไม่ทำหรือว่าบ่นนู่นบ่นเนี่ยแต่มือมึงก็ไม่ทำอ่ะก็
เอาละ เออเอออะไรนะเออ
feel แรกอ่ะใช่ปะ
เออประมาณนั้น
เออ
พักเที่ยงมาแล้วก็เอ้ยทำไมคุณ delay ทำไม
เออเอออย่างงู้นอย่างเงี้ยเออเออไม่ทำงานแต่มันก็เปิด
ไม่ทำงาน ไป
YouTube ดูอยู่
เออ ตัวเองก็กูพูดอยู่ไม่ทำ
เออเอออะไรอย่างเงี้ยเออ
เขาเขาอยากบอกว่า
เออ
friendship ด้วยหรือเปล่า
อ๋อ make friend make friend
อ่ะก็มองแค่สองมุมเหมือนเดิม
อ่ะ
หวังดี
กับ
หวังดีกับตัวเองครับ ไอ้เหี้ยกูขยันกับมึงนะมึงไม่ทำงาน
เออ ไอ้
อะไรไม่ทำงาน
ไอ้อ่ะข้อสี่ข้อสี่โอ้เลียแข้งเลียขาเหมือนหมาชาติที่แล้วนี่เป็นไงเติมไปด้วย
สร้างเครดิตให้ตัวเองอะ
อ่ะอันนี้คือชัดเลยนะเลียแข้งเลียขาเนี่ย
เออแต่เห็นแล้วหมั่นไส้จริงนะ
อืม
มีนะมีเคยเคยเจอคือคนแบบเนี้ยดูออกแบบง่ายมาก
เขาเรียกว่าอยู่เป็นนะอะไรอย่างเงี้ย
เอออยู่อยู่เป็นก็ได้อ่ะ
เออ
คือคนคนที่เลียข้างเลียขาเจ้านายจริงๆอ่ะคือจะดูออกง่ายมากไม่ว่า
อืม อืม
action ของเจ้านายจะทำอะไรโพสอะไรก็ตามเขาก็จะไป
อืม
นี่คุณมาถึงใครครับเฉพาะ
เนาะ ไป Comment รูปเจ้านายเขาหน่อยเอาติไว้ไอ้เหี้ย
มันก็มีแบบที่บอกว่าอยู่เป็นอยู่เป็นอาจจะแบบรู้สึกว่าเออทั้งแม่งเข้าใจใช่ไหม
เอออยู่เฉย
เออ
ก็เขาก็คนทำงานคนหนึ่ง
เออไม่มีปัญหาใครอ่ะอันเนี้ยอยู่เป็นแต่ไม่ถึงขั้นเลียแข้งเลียขาไง
เออ เออ
อ่า Comment ที่ห้าของคุณนิพนธ์ทรัพย์สิรินะครับผมเขาได้กล่าวไว้ว่าอ่อยเก่งแต่ไม่ยอมให้กิน
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันเรื่องงานเลยเหี้ยอะไรนะ
เออเรื่องงานเปล่า
เรื่องงานเหรอเนี่ย
เออเรื่องอะไรวะอ่อยเก่งแต่ไม่ยอมให้กินข้าวกลางวันหรือเปล่า
ไก่อะไก่แช่ไก่
คืออะไรแม่ครัว
เออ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 หรือว่าแบบว่าเขาขอเขากล่องมาอย่างนี้เปล่า
แม่ครัวผัดข้าว ทำเสร็จแล้ว เออจะไปกินกูไม่กิน
แบบ เออไม่ให้กินอะไรอย่างนี้เปล่า
ไม่น่าจะใช่แม่ครัวนะมึง
เออ ตามึงใสเกินไม่ใช่หรอก
เรื่องนี้มึงพูดอ่ะ
ฮะเรื่องการอ่อยเก่งเหรอ
ไม่พูดอ่ะ
อ๋อคุณอ๋องคุณอ๋องแล้วช่ำชอง
อ่ะถ้าจากอ่ะถ้าพูดถึงเรื่องอ่อยเก่งเดี๋ยวไม่ได้กินเนี่ยถ้าจากประสบการณ์การทำงานอ่ะบอกตรงว่าที่อยู่ที่ออฟฟิศอ่ะไม่มีแต่ผู้ชายทั้งนั้นเลยอ่ะโอ้มันไม่ได้มีแบบประสบการณ์การอ่อยเก่งเดี๋ยวไม่ให้กินอ่ะเฮ้ยแมวแหละ
ก้าวก้าวก้าว
อย่านะคะอย่านะนวมนมนำนวมนำ
ทำเหี้ย
อ่ะโอเคต่อ
อ่ะปิดเลยปิดเลย
อ่ะไม่มีเหรอ
ไม่มีไม่มี
ใช่เปล่า
เออกูไม่มี
อ่ะอ่ะเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องเรื่องอ่ะเรื่องเรื่องเรื่องแบบเนี้ยกับในออฟฟิศคุณมีความคิดเห็นไงประเด็น
จริงมันก็รสนิยมของคนอะ
อ่ะเขาเรียกว่าทำงานด้วยกันมันอยู่ด้วยกันบ่อยแต่ว่ามันจะอยู่ในรูปรูปแบบไหนอ่าจะกินกันอย่างเดียวหรือว่าจะเป็นอย่างอื่นอะไรอย่างงี้
เอ อ ยุคนี้ก็พวกขนบธรรมเนียมมันมันค่อยๆหายไป
อ่ามันค่อนข้างแบบ free freedom มากขึ้น
มันก็จะมี โอ เอ็น เอส เอฟ ดับเบิลยู ดี
อ่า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 อืมอืม
เอส ดับเบิลยูบี มันก็เป็นเรื่องปกติ
อืม
ถ้ามันไม่ทำให้ใครเดือดร้อนก็
ไม่มีปัญหาถูกป่ะ
เออแต่ถ้าคุณมีแฟนอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อ่านั่นก็อีกเรื่องหนึ่งจริงเร็วจริงจริงจริง
อ่ามีคนเดือดร้อนแล้ว เออมีคน
แซ่บแอบแซ่บ
มีแฟนอยู่แล้วอย่างเงี้ยเออแล้วก็แบบ
เดี๋ยวนะอยู่ไหมอยู่มึงพลวันที่อะไรขนาดนั้น
นี่นะครับเอาก็ก็ อี พี นี้จบเท่านี้นะครับผม
ติดจัด
ก็สำหรับใครนะครับผมมี Comment อะไรข้างใต้คลิปนะครับผม
อ่า เดี๋ยวเราจะไปตั้งโพสต์ในเพจแล้วก็ให้ทุกคนอะมา Comment ในปัญหานั้นที่ที่เราตั้งไว้อะแล้วเดี๋ยวเราจะหยิบห้า Comment มานั่งพูดกันอย่างนี้แหละ
ขอบคุณสปอนเซอร์นะครับผมครับผมที่นวดหลังโคตรสุดยอดเลยเนี่ย
นี่คือเขาจ่าย
ไม่จ่าย
ไปซื้อเอง
ติวไปเองนะ
สปอนเซอร์ทิป
ไปซื้อเอง
ซื้อมาเอง
ซื้อเองพูดเองขายให้เขาเอง
ซื้อ ใช่ถูกต้องถ้าอยากได้ชื่อมาอยู่ในรายการเนี่ยก็
เออ อ่าเข้ามาเออเออเออเข้ามา
นั่นแหละครับผมเข้ามาสนับสนุนครับผม เราจะลบเซ็นเซอร์ตรงนี้ให้อ่า เราจะเอาดูเสียงออกเออเจอกัน
อ่า
อี พี ต่อไปครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง PRODx ด้วยนะครับผมบ๊ายบายเจอกันทีต่อไป
ครับ
เย้